รู้กันหรือไม่ ว่าไข่จั๊กจั่น อาหารรสเด็ดของคนอีสาน รสชาติหอมหวาน กินกับข้าวเหนียวอร่อยอย่าบอกใคร ที่เราเห็นวางขายอยู่ทั่วไป แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ใช่ไข่ของตัวจั๊กจั่น แต่มันคือตัวอ่อนของเพลี้ยหอยยักษ์ เหตุที่ถูกเรียกว่าไข่จั๊กจั่นนั้น ก็เพราะช่วงที่พบตัวเพลี้ยหอยยักษ์นี้ อยู่ในช่วงเดือนเมษาพฤษภา เป็นช่วงที่แมลงจั๊กจั่นตัวเต็มวัย ออกมาร้องเสียงระงมไพร เพื่อร้องหาคู่ครอง ณ ปัจจุบันนี้ไข่จั๊กจั่นกำลังเป็นที่นิยม และก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูง คือมีราคา 1 เม็ด เรียกว่า 1 เม็ดละกันครับ มีราคา 5 บาท ที่เราเห็นวางขายอยู่ตามทั่วไปตามริมถนนครับ ที่เราขายของป่า ก็เขาขายอยู่ที่ 10 เม็ด 50 บาท แต่ถ้าเราจะซื้อ 25 เม็ดต่อ 100 บาท ก็ถือว่าเป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ชาวบ้านแถวนี้ก็หาได้เฉพาะหน้าแล้งครับ เป็นอาชีพที่สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ นอกจากไข่จั๊กจั่นครับ ก็ยังมีแมงจีนูน มีดอกกระเจียว และก็มีไข่มดแดง ติดตามไปพร้อมกันครับ ลักษณะเพิ่นอยู่แนวใดครับ
เพิ่นสิอยู่นำต้นจิกค่ะ ต้นจิก ต้นหยัง ต้นที่เพิ่นมีมดดำ เพราะว่ามดดำเนี่ยมันสิไปเลี้ยงไข่เพิ่น
ให้เราสังเกตว่าต้นไม้ที่มีมดดำในต้นจิก
แม่นค่ะ อยู่ในต้นจิก เพิ่นสิมี ส่วนมากจะมี แม่นค่ะ